สวัสดีคร
ครับ สัวัสดีครับ
บ มาพบกับช่อง
ส่องพระส่องบุญครับ
กับ อี พี ที่
ห้าสิบหกครับ
วันนี้เรามาดู
เหรียญหล่อหลวงพ่อไปรุ่นแรกนะครับ
วัด
กำแพงครับ
<laughs> ก็กำไม่แพงใช่ไหมเตี๋ย
ยิ่งกำยิ่งแพงครับ
เป็นที่นิยมของโซน
เอ่อแถวแถวเขตเอ่อบางบอนแล้วก็เขตเอ่อแถวฝั่งธนใช่ครับผม
เขต ฝั่งธนเนาะอาเตีย ไม่ไม่รู้จักนี้โอ้โห
ไม่ได้ครับเหรียญหลวงพ่อไปนี่เพราะหลวงพ่อไปนี่ดังมากครับ
ไม่ แสดงว่าไม่ได้อยู่ฝั่งธน
ใช่ครับผม
นะครับอาเตีย
ห้า
ห้าสิบห้าอันนี้ห้าสิบสี่เอ่อห้าสิบหกขออภัยด้วย
อันนี้ห้าหก ให้ชมนะ ให้ชมนะว่าว่าว่าเหรียญขนาดเท่ากันหมดนะฮะ
ในที่เราชมเนี่ยคือเท่ากันนะไซส์เท่ากันนี่คือประมาณสี่เซนนะอาเตีย
เหรียญ สี่เซนถึงหูนะอ่า
นะครับโดยประมาณแต่ว่าพอวัดกันแล้วนี่จะต้องเรียกว่า
ครับผม
ต้องเท่ากันนั่นแหละเพราะมันหดไม่ได้เนอะอาเตีย
ใช่เพราะมันมาจากบล็อกบล็อกที่ผมบอกว่าจากแม่พิมพ์ใบอันเดียวกันแล้วมาปั๊ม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 เนี่ยจุดตำหนิทุกอย่างจะต้องเหมือนกันหมด
นะครับ เหมือนกันเนาะอ่ะอาเตีย
ครับ อาจจะไม่เกิน
step แรก
ครับผมอันแรกนะฮะพอเราดูเหรียญขอบเหรียญนะฮะขอบเหรียญเส้นเกินจะต้องมีทุกเหรียญต้องมี
ครับ
นะฮะแล้วก็ตำหนิพิมพ์อย่างที่ผมบอกว่าใต้ข้อศอกจะต้องมีเม็ดไข่ปลา
ครับ
แล้วก็ในร่อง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 เขาเรียกว่า
ลองรักแร้
ร่องรักแร้นี่ก็ต้องมีจุดไข่ปลานะ
ครับ
จะต้องมีไข่ปลาต้องมี นะฮะเสร็จแล้วต้องมาดูติ่งหูสองข้างจะต้องมีเนื้อเกินนะฮะ
ครับ
ติ่งหูสองข้างจะต้องมีเนื้อเกิน นะมีตำหนิของมันต้องมีทุกทุกเหรียญต้องมีเสร็จแล้วก็ต้องมาดูตรงขอบบนด้านนี้จะต้องมีเนื้อเกินเป็นรูปสามเหลี่ยมนะ
ครับ
จะมีเหมือนกันนะเสร็จจากตรงสามเหลี่ยมตรงนี้ลงมาอีกหน่อยนึงก็จะมีเหรียญรอยบุบนะ เป็นรอยยุบเนี่ยสองจุดเนี่ยเป็นรอยเหมือนกับบุบเนี่ย
ครับ
เป็นธรรมชาตินะฮะไม่ใช่ไม่ใช่ทำขึ้นมาเองนะ
ครับ
เป็นเกิดจากธรรมชาตินะฮะเสร็จจากตรงนี้จะต้องมี ขอบข้างๆนี่จะต้องมี จุดเกินนะ
ครับ
สองสองเมตรจะต้องมีนะครับ เสร็จปุ๊บเราก็ต้องมาดูตรงใต้ใต้ตรงฐานตรงนี้นะจะมีเอ่อก็ว่าร่องน้ำพิมพ์เหรียญทุกเหรียญจะต้องเป็นแบบนี้มีร่องน้ำใต้ร่องน้ำเนี่ยอาจจะต้องมีเนื้อเกินมาเม็ดหนึ่งจะต้องมี
ลอง อืม
นะครับ
ครับ
นะด้านหน้าส่วนใหญ่ก็จะเป็นอย่างนี้
ครับ
นะและส่วนเออหูปิงหูหูปิงเห็นไหมฮะสองเหรียญทุกเหรียญที่ผมให้ดูนะมันจะกินไปทางด้านซ้ายนิดนึง
ครับนิดนึง
นิดนึง
นะครับ
มันก็เกิดจากไอ้แม่แม่แม่พิมพ์นะ
แล้วก็ขอบข้าง
ขอบข้างฮะ เดินดูนะอันนี้เป็นเหรียญเหรียญขอบข้างเนี่ยเหรียญประกบนะ
ครับ
จะต้องมีเส้นเส้นคมชัดนะฮะ เหรียญประกบต้องมีเส้นคมชัดนะ
มีรอยตะไบด้วยนะอาเตีย
สองฝ่ายใช่ครับผมเพราะมันมันเกินแล้วต้องมันคมแล้วต้องตะไบ
คนสมัยก่อน
นะครับ นะขอบต้องชัดนะคมชัด
ครับ แล้วก็ด้านล่างก็ต้องมีรอยตะไบ
ด้านล่างก็มีรอยตะไบเพราะอันนั้นก็หล่อช่อตรงตรงกลางเนี่ยนะฮะหล่อช่อ
ครับ เราต้องตัด
นะฮะตรงตะไบนะ นะ
ด้านหลังอาเตีย
ด้านหลังมามาดูด้านหลังนะฮะด้านหลังเนี่ยนะตัวกอไก่ที่อย่างผมบอกว่า
ครับ
มันถ้ามันคมถ้าคมชัดมากนะก็จะเห็นตรงตรงปากกอไก่เนี่ยจะมีแหลมแหลมนิดนึงเหมือนกับปากไก่นะนิดนึง
ครับ ครับ
และตัวที่ ตัวที่เนี่ยจะมีจะมีเส้นเกินออกมาแต่ก็จะเออจริงๆมันที่มันก็
อืม ครับ
ก็จะเออมันต้องมีทุกเหรียญจะต้องมี นะฮะ เสร็จแล้วเรามาดูตรงตรงเลขสีไทย
ครับ
เลขสีไทยตรงกลมๆเนี่ยฮะตรงข้างๆกลมๆเนี่ยจะมีเหรียญแตกคล้าย
ครับ
เหรียญซ้อนเออว่าแตกเป็นซ้อนเนี่ยต้องมีนะฮะ
หัวแตก ครับ
ถ้าชัดๆก็จะเห็นชัด
ครับ
นะครับ เสร็จแล้วต้องดูว่าขอบเหรียญ
ครับ
ทุกเหรียญขอบเหรียญจะต้องตั้ง สันสันขอบเหรียญต้องตั้งตั้งทุกเหรียญนะฮะ
มีความคมแต่ไม่ตึงใช่ไหมอาเตีย
ความคมใช่ครับผมนะฮะ แล้วก็มันจะต้องบุ๋ม
ครับ
บุ๋มเข้าทุกเห็นนะทุกเหรียญจะต้องบุ๋ม
ครับ
บุ๋มเข้าทุกเหรียญนะแล้วแล้วก็แล้วก็บางนะฮะ แล้วก็แล้วก็
จริงๆบางมากนะอาเตีย
บางมากเลยฮะเหรียญประกบนี่ต้องบางมากนะฮะแล้วก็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 มันต้องต้องมีเหี่ยวด้วยฮะเหี่ยวย่นตามอายุนะ นะ
ครับ
ก็ก็เก้าสิบปีแล้วอ่ะเหรียญเหรียญรุ่นนี้
สองสี่
เจ็ดแปดครับผม
เจ็ดแปด เก้าสิบปีพอดีเลย
ใช่ครับผม
โหเรามาทำคลิปนี้ก็พอดีเลยนะอาเตียนะ เก้าสิบปี
<laughs> เก้าสิบปีของเหรียญนะ
สมัยก่อนนี้
เหรียญเหรียญรุ่นนี้ดังมากฮะพวกนักนักเลงนักเลงนี่ต้องพกฮะเหรียญรุ่นนี้ต้องพกอืม
อืม นี่ก็เป็นอีกหนึ่ง อี พี นะอาเตีย
นะ นี่ผมสะสมนะผมผมผม
กี่ปีแล้วอาเตีย
ยี่สิบถึงสามสิบปีผมตามหาเหรียญนะฮะ
เพราะว่าอาเตียอยู่ฝั่งธนมาก่อน
ใช่แล้วผมผมผมศึกษามาถ่องแท้แล้วผมก็หา ทุกเหรียญที่ผมสะสมเห็นไหมฮะจะเหมือนกันหมดทุกเหรียญ
ครับ
พิมพ์จะเหมือนกันหมดทุกเหรียญทุกพิมพ์นะ
ครับ พิมพ์เหมือนกันหมดเนาะ
ครับผม
ไม่เหมือนกับพระสมเด็จนะอาเตีย เพราะว่าสร้างหลายวาระเนาะ
ใช่ครับผม
นะครับ เล็กบ้างอาจจะมี
ใช่
พระสมเด็จองค์เล็กๆ อาเตียเคยสอนผมเขาเรียกอะไรนะ
ได้พิมพ์คะแนนฮะ
อ๋อ
แล้วพิมพ์คะแนนพอครบพันองค์หรือกี่องค์เขาก็จะเอามา
หนึ่งอันเพื่อเป็นการไว้นับ
หนึ่งอันมา มานับใช่ครับผม
นะครับ
ครับ
แต่ว่าอันนี้น่าจะไม่มี
ครับเหรียญหลวงพ่อไปจำนวนสร้างที่ผมบอกอ่ะมันหนึ่ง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 บาทเต็มอ่ะน่าจะมีห้าห้าห้าร้อยกว่าองค์
ครับ
นะในในในทั่วประเทศอ่ะ
อืม ครับ
มีห้าร้อยกว่าองค์
ตอนนี้มีถึงรุ่นที่เราไปดูรุ่นสี่ไหมอาเตีย
ตอนนี้รุ่นหกแล้วรุ่น
รุ่นหกแล้วใช่ไหมฮะ
ห้ารุ่นหกแล้วครับผม
อืม
นะมีรุ่นเนี่ยที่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 ทันทันทันหลวงพ่อไป ก็มีที่บอกว่ามีรุ่นที่ที่หลวงทันหลวงพ่อไปมีสามสามรุ่นก็คือรุ่นรุ่นจอบใหญ่นี้
อ๋อ ครับ ครับ
แล้วก็เหรียญเหรียญเหรียญรูปไข่
ครับ
แล้วก็เหรียญเหรียญเหรียญใบเสมา
ครับ อาเตียได้สะสมเหรียญรองรองลงมาบ้างไหม
ก็มี ไม่ครับผมไม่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 เล่นผมจะเล่นในหลวงลูกจอบลูกจอบใหญ่อย่างเดียว
อ๋อ ครับ
ครับผม
นี่ก็เอาไว้เป็นแนวทางนะอาเตีย
ครับผม
แล้วก็เดี๋ยวข้างหน้าเรามาดูเหรียญต่อไป
ชม
เห็นไหมสีไม่เหมือนกันนะ ผมให้ดูก่อนนะครับ
อ่า
เหมือนเดิมสี
แต่ แต่
การแก่ด้วยนวโลหะ
ครับแต่องค์องค์เท่ากันนะฮะ
ครับ
เห็นไหมฮะ องค์นี้เท่ากันไซส์เท่ากันหมดนะฮะ
เดี๋ยว นะครับ
แล้วก็ตำหนิเหมือนกันหมดนะฮะ
ครับ เพราะว่าเป็นเหรียญหล่อเนาะ
ใช่ครับผม
เดี๋ยวยังไงก็ฝากท่านติดตามช่อง
ส่องพระส่องบุญครับ
กับ อี พี ที่
ห้าหกแล้วคร
ขอับคุณมากคร
บ ครับ สัวัสดีครับ
บ